มันก็ติดที่หน้าตาของกู มันไม่พอให้ร้าว สาวๆ เลยไม่กดปุ่มว้าว เพราะไม่ร้าว แต่ก็มิได้นำพา กูยังคงใช้วาจาที่ถูกเหยียดหยามดูหมิ่นดูแคลน ก็กูเป็นได้แค่นี้ ก็กูไม่ใช่เป็นคนดี กูเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิด ก็ตอนกำเนิด กูกำเนิดเกิดมาแบบนี้ กูไม่ใช่คนมีกะตังค์ แต่กูยั้งหัวใจ กูชอบร้องเพลงโฟล์ โชว์ไมค์ กูก็ร้องไม่เพราะ กูก็อยากเป็นดาวดังในติ๊กต็อก ตอนนี้ก็เป็นได้แค่ดาวดังรายการเดอะช็อค สายหลอนๆ หน้าตาไม่ดีมันติดเยี่ยงนี้ แต่ก็มิได้นำพา ชีวิตของกูก็จนเหมือนเดิม มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวกูบอก ก็กูน่ะเด็กแนวชนบท พ่อของกูก็เป็นเกษตร แต่ก่อนแกก็ตื่นตี 3 ไปกรีดยางพารา ส่วนเรียนก็มีแต่ไม่เยอะแยะมากมาย ก็อยู่ได้ในวิถีแห่งชนบท ชีวิตกูก็เรียบเรียบง่ายๆ กูอยู่ได้เพราะกูดนตรีกูขับเคลื่อน